เราต้องตั้งนี้นี่ก็เข้ากันก่อนเดี๋ยวดัดลวดเอาเลย เอาขึ้นนี้ อันนี้บินครั้งแรกจากลูกค้าที่บินมานะครับบินไม่ขึ้นมา อันนี้เป็นรอบแรกที่ลูกค้าบินไม่ขึ้น เพราะ ลูกค้าตั้งเปอร์เซ็นต์ servo ไม่ขึ้นเลยครับไม่มีการ up เลยนะครับตัวนี้ ที่บินไม่ขึ้นนะครับจากเมื่อกี้นี้ เพราะเปอร์เซ็นต์ up ตัวนี้ไม่ไม่ยก นิดเดียวเดี๋ยวตั้งเปอร์เซ็นต์ up ใหม่ เนี่ยตู้ลูกค้าตั้งไว้เจ็ดสิบน้อยไป ซี จี ไม่ได้ และ servo ไม่ทำงานอ่ะ servo ไม่ยอมทำงานนะ servo ของลูกค้าตัวนี้